ตอนที่1การหาคู่แต่งงานของผู้ชายพิษ การฆ่าด้วยพิษนั้นเป็นวิธีการที่โหดเหี้ยมและแยบยลมาก แต่สบายใจได้ครับ ไม่มีพิษชนิดไหนรอดพ้นไปจากนิ้วของผมได้ครับ อร่อย ท่านประธาน จานนี้ไม่มีปัญหาครับ ชุดมาคิดดูแล้ว มันช่างเป็นเส้นทางที่ยากลำบากและยาวนานมากเลยนะ เราก่อตั้งกิจการส่งออกมนุษย์ โดยมีคนอบอุ่นของคนเป็นคติประจำใจกันได้15 ปีแล้ว แต่สังคมก็ไม่ยอมรับ ไม่ยอมเข้าใจ จนทำให้เกิดเรื่องราวมาตั้งหลายหนแต่ ทุกครั้งที่เกิดเรื่อง ฉันก็ทำให้มันฟื้นกลับขึ้นมาใหม่ได้ด้วยการทำทุกวิถีทาง อย่างเช่น วานมืออาชีพให้ช่วยจัดการพวกขยะที่เกะกะ ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านประธานแล้วก็ ฮ่าฮ่าฮ่า เอาเป็นว่า จากการทำสิ่งนั้นมาหลายต่อหลายหนในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ทามุสึและก็คุณนัตสึมิ ยินดีการแต่งงานด้วยนะ ช่วยคลอดทายาทที่แข็งแรงมาให้ฉันทีละ เอาล่ะ เรารีบกินก่อนที่อาหารจะเย็นขึ้นเถอะ นี่มัน ท่านประธาน ท่านประธาน เจ้าคนไร้ประโยชน์ ไม่จริงผม ช่วยฟังผมก่อน ต้องมีใครใส่ร้ายผมแน่ ต่อจากนี้ไว้คราวหน้าละกันนะ ถึงกับต้องกดน้ำขนาดนั้นเลยเหรอ บ้าเอ๊ย เกิดอะไรขึ้นน่ะพี่ งานละครนี้ยากขนาดนั้นเลยเหรอ แปลกดีนะที่พี่ได้บาดแผลแบบนี้อะ แล้วฆ่ายังไงเหรอ ใช้วิธีไหนให้พิษหลุดรอดจากนักตรวจสอบพิษคนเก่งคนนั้นได้อะ เปล่าหรอก ในอาหารของนักตรวจสอบนั้นก็มีพิษเหมือนกัน หมายความว่าไง ฉันสร้างแอนติบอดีในร่างกายของหมอนั่นเอาไว้แล้วล่ะ ตลอด3 เดือนที่ผ่านมาฉันผสมพิษในปริมาณที่น้อยมากในอาหารของเขา ทำให้ร่างกายเขาไม่เป็นไรแม้จะได้รับพิษในปริมาณที่ถึงตายได้ แต่พิษนั้นยุ่งยากจะตายไปไม่ใช่เหรอ ก็ใช่แหละ แต่ยิ่งคนคิดว่าไม่มีใครจะบ้านี่แหละ งานของพวกเราเลยบรรลุเป้าหมายได้ ว่าแต่พี่ได้คิดเรื่องนั้นหรือยัง เรื่องนั้น เรื่องแต่งงานไง อาคาริ ก่อนหน้านี้ฉันบอกไปแล้วนี่ เธอคิดจะแต่งงานได้หรือไง งานแบบนี้ไม่มีใครไปเจอใครหรอกได้หรอก แต่ว่าฉันรู้ ว่าคุณย่าอยากให้พวกเราใครสักคนหนึ่งสืบทอดตระกูลผู้ใช้พิษน่ะ ก่อนหน้านี้ฉันปฏิเสธโดยบอกไปว่าไม่ได้เพราะยังไม่อยากมีแฟน ก็เลยถูกจับไปให้เจอคนบ้าของบ้านสังขาที่ไม่รู้จักหน้าค่าตาจนเกือบถูกบังคับให้คบกัน ฉันไม่อยากให้แต่งงานจนต้องทำถึงขนาดนั้นหรอก เพราะผู้ใช้พิษจะจบที่ฉันนี่แหละ ยังไงฉันก็คงเป็นโสดไปชั่วชีวิตอยู่แล้ว เธอเองก็ไปใช้ชีวิตอยู่กับเธอคนนั้นเถอะ ก็จริงนะ พี่ไม่เป็นที่นิยมในหมู่สาวๆจริงๆนั่นแหละ หนวกหูน่า ถ้าจะเกิดกันขออภัยนะครับ ไงไม่ได้เจอกันนานนะ ผู้ชายแม่แรง เกโยกเองก็ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ เดี๋ยวเถอะจูเลียน ฉันเอาเรื่องถือมาแล้ว อือหือ ขอบใจ ซน ซน เห็นว่าตอนนี้ผู้ใช้เข็มมีลูกสามคนแล้วเหรอ เป็นผู้ชายหมดเลย น่าจะลำบากเรื่องค่าอาหารน่าดูเลยนะ สำหรับฉันตั้งใจว่าจะเป็นโสดไปชั่วชีวิต แบบนั้นมันก็น่าสบายกว่า เกี่ยวกับเรื่องนั้น ฉันจะแต่งงานในเร็วนี้น่ะ หา พูดจริงเหรอ ล้อเล่นใช่ไหม เธอเป็นคนตรงไปตรงมา ยอมรับตัวตนที่แท้จริงของฉันได้ ฮี นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย ฮึฮึ มันมาเพราะว่าฉันจะแต่งงานไม่ได้ใช่ไหม ก็คิดว่าจะหาคู่ไม่ได้ยิ่งกว่าฉันจริงๆนั่นแหละ ฮึฮึ เห็นแบบนี้ฉันก็พลังแทบตายนะเฟ้ย พลังขนาดที่ว่าเทียบกับสมัยฝึก พลังมากกว่าเป็น100 เท่า เสอะหักหลังกันได้นะนี่เกโระ